ของใช้อะไรคะ
โอเคค่ะ
ของชอบของน้องหมูค่ะ
นี่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ มีแต่
อุปกรณ์ทางการแพทย์น้องหมูชอบมากไม่ว่าจะไปที่ไหน
น้ำเกลือ น้ำเกลืออันนี้ไม่มีนะคะมีแต่น้ำเกลือค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ลูก
นี่ไง
น้ำเกลือเหรอคะ นี่แหละจ้ะ ไม่ว่าจะไปตรงไหนที่ไหนน้องหมู สิ่งที่น้องหมูชอบและสนใจก็จะเป็นพวกนี้จ้า
ผ้าก๊อซขนาด451151515
อันนี้อะไรคะ
ผ้าก๊อซขนาด11515
อ๋อ รู้ได้ไงอ่ะ
ผ้าก๊อซ1515ใช้นี่
ใช้อะไรอ่ะ
ไง
เขาไว้ทำอะไร
แผลเจ็บตา
อ๋อ ไว้ติดตาเหรอ
ได้ไหมติดตา
ไหนแม่ดูหน่อยสิ
ถ้าโดนอะไรเข้าตาก็ว่าจะเป็นสบู่น้ำมันหรือว่า น้ำเข้าตาก็สามารถติดได้เลย
ไหนอ่ะ ขอดูหน่อย
แต่ว่า ถ้ามันโดนน้ำอ่ะมันก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง
เหรอ อันไหนไหนขอดูหน่อย ไหน อ๋อ อันนี้เหรอคะ หนูอยากได้เหรอคะลูก
อยากได้
อยากได้แล้วจะไปปิดตาใครอ่ะ
เอาไปไม่ต้องติดตาใครเลยโอเคน้ำเกลือทำแผล
โอ้ ไม่ใช่ อันนี้แอลกอฮอล์
ก็ทำแผลได้ช่วยคลายตัวเร็ว
ใช่ ไหน
นี่ค่ะแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ โอเคค่ะ
ใหญ่อัน
มันมีอันเล็กอันใหญ่เหรอ
ไม่มีอันเล็กอันใหญ่ใช้เล็กใช้ใหญ่
แล้วหนูจะเอาไซส์ไหน
ไซส์ เล็กไม่ใช่ไซส์ใหญ่
เอาไซส์ใหญ่แพงเปล่า
นี่ไม่แพงค่ะ
เลขอะไรบ้าง เนี่ยเหรอ
1.5 คิว
รู้ยันนู่นน่ะ หนูจะเอาไปทำไม หนูไม่ได้ตัวร้อน
แต่ว่าหนู อยากใช้
อยากใช้อะไร
นี่โคฟีเวอร์
คูลฟีเวอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าหนูตัวร้อนไม่มี
อ๋อ ถ้าหนูตัวร้อนแล้วไม่มี
ตายห่าเลย ต้องเช็ดตัวพอดีไม่มีคูฟีเวอร์เนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs> จบข่าวนะ แหม พอของอยากจะได้นี่ก็ยกแม่น้ำทั้งห้ามาเลยนะ พอ ก็ยังมาวนเวียนอยู่กับไอ้เนี่ยแหละ อันนั้นอะไร ATK เหรอ โอ้ที่บ้านเรายังมีอยู่เลยค่ะลูก
ไม่เอา
โอ
เพราะว่ามันหมดแล้ว
้ จริงเหรอคะ นี่แหละจ้า
จริง
สิ่งที่น้องหมูจะต้องงอแงก็คือ อยากได้อุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่ว่าอย่างอื่นไม่เอา แต่ของเขาดีนะคะ นี่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นมีครบจบที่เดียวเลย เพราะว่ามีแม้ทั้ง ยาสามัญประจำบ้านตรวจ ATK นะคะ แล้วก็พวกชุดอุปกรณ์ทำแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครบเลยที่เดียว และสะอาดสะอ้างด้วย พนักงานมารยาทดี น่ารัก และเด็กคนนี้ก็น่ารัก นี่ อยู่ข้างบนตู้อะแม่มีให้ค่ะลูก
โอเค
นั่นแหละจ้ะก็จะมาต่อรองกันอยู่ตรงชั้นที่แบบอุปกรณ์การแพทย์เนี่ย
แต่ว่าหนูใช้ไปแล้วก็หมดแล้วอ่ะ แต่ว่าหนูใช้ไปแล้วมันก็หมด
อะไรคะ
ตัวที่ตรวจ ATK ของตามบ้านของแม่อ่ะ
มีอยู่ค่ะแม่เก็บไว้ค่ะลูก ก็คือง่ายๆจะเอาให้ได้ก็คือชุดตรวจ ATK เนี่ยแหละค่ะไม่ได้เอาไปใช้นะคะจะเอาไปเล่น อันนั้นอะไรคะลูก
วัดไข้
อ๋อบลอดวัดไข้จ้า
ก็อยากได้เหมือนกัน
โอ้ที่บ้านเรามีแล้วนะคะลูก
ไม่เอา
ที่บ้านมีแล้วค่ะอันสีเหลือง
ไม่เอาอ่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้มันหายไปเลย
ราคาแพงหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ใช้ตัวแล้วแล้วมันก็ไม่เจ็บเลยอ่ะ
เหรอ อ๋อ อยากได้ที่วัดไข้จ้า แต่ที่บ้านเรามีอยู่แล้วนะลูก หัวอะไรอะลูก หัวอะไรคะ
แหว
หัวไดโนเสาร์
เอ้ย
โห หัวไดโนเสาร์
ของอะไรวะ
ใช่
สงสัยว่าจะเป็น แม่ Powerpuff Girl
Powerpuff Girl โหของเล่นที่นี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาใหม่ค่ะมาใหม่ หัวไดโนเสาร์มาใหม่ ข้างในจะเป็นอะไรไม่รู้
ใช่นี่แม่นี่พับลม
มีพัดลมเหรอคะเอาไว้พัดตอนไหนคะ ร้อนๆเหรอคะ
ใจตอนพัดร้อนหรอก็จะได้เย็นสบาย
อ๋อระวังโดนตานะคะลูกระวังใบพัดเขาโดนตานะคะ ยัง
หืม
เห็นหรือยัง
หืม
โอ้ อันนี้อะไรอะ
กัมมี่แบร์
กัมมี่แบร์ค่ะโอ้หน้าตาน่าทานมากแล้วก็มีกล่องให้เสร็จสรรพด้วยนะ กัมมี่แบร์จ้า โอ้ยน่าทานมากเลยอะ
แม่
จ้า
ปากด้วย
ใช่สิเราต้องบ้วนปากด้วย
แม่ลูกอมแคแบร์
เอาไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่กินไงถ้าหนูกินแล้วหนูจะต้องฟันผุไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือแบบอันนี้
ไม่เอาใช่ไหมคะเก่งมากๆเลย
หนูชอบ